พี่น้องครับ สำหรับเรื่องแหนมปลาดุกของยายแดงนะครับเนาะก็เรียกร้องความสนใจว่าต้องการอยากเสียได้อยากซิมรส แหนมปลาดุกฝีมือยายแดงอยู่พี่น้องครับ ท่านประธานก็เลยจะเริ่มต้น แผนการเมื่อนี้เลยครับสำหรับแหนมปลาดุกครับพี่น้องครับ นี่คือโอ่งขาดสองหน่วยพี่น้องครับแอ่งขาดสองหน่วยนี่ท่านประธานจะทำเป็นที่สต็อก
สต็อกปลาดุก มันเป็นแปลน
เดี๋ยวท่านประธานจะไปซื้อได ใส่ต้อน้ำจากสระ นี่น้ำตาสาดขากบอท่านประธานนี่ครับ มาลงนี่เลยมาลงแองสองแองนี่ แล้วก็จะดิวปลาดุกจากบ่อมา standby ไว้ตรงนี้พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับน้ำก็สิเอาจากบ่อนี่ละ
น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์
น้ำใสสะอาดจะไปขังปลาดุกไว้พี่น้องครับ
แม่น
เมื่อได้ ออเดอร์แล้วก็สิตักไปให้ยายแดงเฮ็ดครับพี่น้อง นี่คือที่มาที่ไปเดี๋ยวท่านประธานจะไปซื้อได้ปั้นน้ำมาสักวันมื้อนี้ ปลามันบ่อยากกินเนี่ยได้ย่ำ
กินคือเก่ามันนั่นล่ะ ยามใดมันก็กินคือเก่ามันนั่นล่ะปาด
เดี๋ยวปลาดุกที่นี่มีตัวเขา
มีอยู่นั่นล่ะมันบ่พอซ้ำนี่พุ่นน่ะพี่น้องปลา
สุขเล็กๆน้อยๆของท่านประธานกับยายแดงพี่น้องครับ
บ้านลงบ้านลงหลายๆเนี่ย
ตอนนี้แหละเขากินยิ้มอยู่ดอก
บ่เอาลงเบิดคู่ทางนั่น
นี่ดิ
ลงละแม่เงินข่อยตัวซื้อ
นี่ดิ
เอาลงละแม่ ตัวปลาหลายอุบาทสิมาให้3 เม็ดมาสิอิ่มเนาะ
ให้มันอ้วนให้มันใหญ่เด้อ
พุ่นน่ะปลาเป็นตาสะอ่อนว่าสันสิมาให้หัวอาหาร3 เม็ดจังไหนเนาะโอเคค่ะ
นี่ครับพี่น้องครับท่านประธานเราไปซื้อใดมาแล้ว การเตรียมความพร้อมเพื่อวางระบบ การสร้าง
ไว้หมองใดใด
แหนมปลาดุก
แหนม
แหนมปลาดุกของยายแดงเราเอาไว้ข้างห้องนี่ละ เราติดต่อสายดูดมานี่ สายส่งกันออกไปนี่ไปหาวงขาด
โอเคค่ะ
ครับพี่น้องครับแล้วล่ะครับท่านประธานตั้งปั๊มก็ได้
ปัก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 
ก็เพื่อที่จะ ยืนยันความบริสุทธิ์ใจครับพี่น้องครับท่านประธานไม่ได้จิตภักดีเป็นคิดเองเฮ็ดเอง ไม่ได้ไปดิวจากใครที่ไหนมานะครับ ต้มปลาดุกของยายแดง ก็จะออกสู่ท้องตลาดอีกแล้วครับพี่น้องครับ
แม่นสิเฮ็ดเองบ่ได้ไปให้ไผเฮ็ดให้
เป็นการเริ่มต้น สร้างพื้นฐานในมือนี้ครับ วันนี้เขาจะเอาปลามาลงแล้วดิวปลามาแล้วครับพี่น้องครับ เอาเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจพี่น้องครับก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ท่านประธานครับยายแดงและเฮ็ดอีหลีเฮ็ดเองครับพี่น้องครับ
ครับ
เพื่อเตรียมการทำแหนมปลาดุกของยายแดงพี่น้องครับ พี่น้องครับ ตัวปลาก็จะประมาณนี้เลย
แต่ตัวห้าวอีหยังนี่พี่น้อง
จ้า จ้า นี่คือสต็อกปลาของเรานะครับเนาะ
ปลามันเบิดก่อนได้แค่ 20 โลแม่นบ่
จ้า จ้า จ้า
ได้สั่งเพิ่มอีกแม่นบ่
จ้า จ้า จ้า
โอเคค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอการวางแผนงานจากนุชจิตภักดี จากไอ้วุชโร จากครูชมพู่ก่อนนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะแจ้งในเพจอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันไหนพร้อมครับพี่น้องครับ
เร็วๆ นี้แหละค่ะ
จ้า จ้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ